สวัสดีค่ะ 안녕하세요 พบกับบอกเล่าเกาหลีอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ สิบห้า แล้วค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อเรื่องการผันตัวฮีอึดที่ไม่เป็นไปตามกฎค่ะ คนที่เรียนภาษาเกาหลีเนี่ยจะรู้ดีว่าภาษาเกาหลีเวลาเอาคำต่างๆเข้ามาไว้ในประโยคเนี่ยเขาจะมีการเปลี่ยนรูปตลอดตามรูปแบบประโยคหรือว่าไวยากรณ์ที่เราใช้ถูกไหมคะ ซึ่งในบางครั้งเนี่ยมันก็ไม่ได้เปลี่ยนไปตามกฎที่วางไว้ตลอด นะคะ ในภาษาเกาหลีเขาเรียกว่า 불규칙 불규칙 นะคะ คำว่า 불 เนี่ยแปลว่าไม่นะคะและ 규칙 แปลว่ากฎหรือกฎเกณฑ์นะคะ รวมกัน 불규칙 แปลว่าการผันที่ไม่เป็นไปตามกฎนั่นเองค่ะ โดยการผันที่ไม่เป็นไปตามกฎเนี่ยมีเยอะมากนะคะ จะทยอยอธิบายเรื่อยๆ โดยวันนี้จะเริ่มจากการผันตัวฮีอึดที่ไม่เป็นไปตามกฎก่อนค่ะ เพราะว่ามีคนถามเข้ามาก่อนนะคะ เอาละค่ะ ไปดูกันเลยค่ะว่าการผันตัวฮีอึดที่ไม่เป็นไปตามกฎเนี่ยจะต้องผันยังไงบ้าง มีเนื้อหาอยู่ด้วยกันสี่ข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือเมื่อตัวสะกดฮีอึดเจอกับคำว่าเนนะคะ แต่เดิมเนี่ยกฎจะให้ตัดตัวฮีอึดทิ้งไปเลย แต่ว่าตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า เป็นต้นมามีการเปลี่ยนกฎใหม่ค่ะว่าจะตัดตัวฮีอึดทิ้ง หรือว่าจะคงไว้เหมือนเดิมก็ได้นะคะ ถูกทั้งคู่ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น กามาทะ กามาทะที่แปลว่าดำหรือสีดำนะคะ เจอกับคำว่าเน กลายเป็น กามันเน กามันเน หรือกามาเน กามาเน ก็ได้ทั้งคู่นะคะ คำที่สองนะคะ โนรัตถะ โนรัตถะที่แปลว่าเหลืองหรือสีเหลืองนะคะ เจอกับคำว่าเน กลายเป็น โนรันเน โนรันเน หรือโนราเน โนราเน ได้ทั้งคู่นะคะ ต่อไปนะคะ คือรอทะ คือรอทะที่แปลว่าอย่างนั้นนะคะ เจอกับคำว่าเน กลายเป็น คือรอนเน คือรอนเน หรือ คือรอเน คือรอเน ก็ได้ทั้งคู่นะคะ ข้อที่สองค่ะ เมื่อตัวสะกดฮีอึดเจอกับคำว่าอือ ให้ตัดฮีอึดและอือทิ้งทั้งคู่นะคะ ยกตัวอย่างเช่น พารัตถะ พารัตถะที่แปลว่าน้ำเงินหรือสีน้ำเงินนะคะ เจอกับคำว่าอือมยอน เห็นไหมคะ มีคำว่าอือ ตัดฮีอึดและอือออกกลายเป็น พารามยอน พารามยอน นะคะ ทงคือรัตถะ ทงคือรัตถะที่แปลว่ากลมหรือทรงกลมนะคะ เจอกับคำว่าอึน อึนสระอือถูกไหมคะ ตัดฮีอึดและอือออกกลายเป็นทงกุรัน ทงกุรัน นะคะ ฮายาทะฮายาทะที่แปลว่าขาวหรือสีขาวนะคะ เจอกับคำว่าอือมือโร อือมือโร ตัดฮีอึดและอือทิ้งนะคะ กลายเป็นฮายามือโร ฮายามือโร นะคะ ข้อที่สามค่ะ เมื่อตัวสะกดฮีอึดเจอกับสระอาหรืออนะคะ ให้ตัดฮีอึดและอาอทิ้งทั้งคู่ค่ะ แล้วเปลี่ยนเป็นเสียง สระแอหรือสระเอแทนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น พารัตถะ พารัตถะที่แปลว่าน้ำเงินหรือสีน้ำเงินนะคะ เจอกับคำว่าอัตตะ อัตตะ เห็นไหมคะ มีสระอา ตัดฮีอึดและก็อาทิ้ง แล้วเปลี่ยนเป็นสระแอนะคะ กลายเป็น พาเรตถะ พาเรตถะ นะคะ โนรัตถะ โนรัตถะที่แปลว่าเหลืองหรือสีเหลืองนะคะ เจอกับคำว่าอาจิตะ อาจิตะ ตัดฮีอึดและอาทิ้ง เปลี่ยนเป็นสระแอ กลายเป็น โนเรจิตะ โนเรจิตะ นะคะ ชิคอมอทะ ชิคอมอทะที่แปลว่าดำมากหรือดำปีนะคะ เจอกับคำว่าอซอ อซอ กลายเป็นชิคอเมซอ ชิคอเมซอ นะคะ ข้อที่สี่ค่ะ กฎทั้งสามข้อที่พูดมาทั้งหมดก่อนหน้านี้เนี่ย จะไม่ใช้กับคำศัพท์พยางค์เดียวที่สะกดด้วยตัวฮีอึดนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าชดทะที่แปลว่าดีนะคะ ตัดคำว่าทะออกก็จะเป็นคำพยางค์เดียวถูกไหมคะ คำว่าซัตทะที่แปลว่าซ้อนหรือว่าสะสมเป็นต้นนะคะ ศัพท์กลุ่มนี้เนี่ยให้คงตัวฮีอึดเอาไว้ตลอดไม่ตัดทิ้งนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ชดทะ ชดทะ เจอกับคำว่าเน นะคะ กลายเป็นชนเน ชนเน นะคะ ซัตถะ ซัตถะ เจอกับคำว่าอัตตะ นะคะ ก็ไม่ตัดฮีอึดทิ้ง กลายเป็นซาตะ ซาอัตถะ นะคะ นัตถะ นัตถะ ที่แปลว่าออกหรือว่าคลอดนะคะ เจอกับคำว่าอือมยอน อือมยอน กลายเป็น นาอือมยอน นาอือมยอน นะคะ เอาละค่ะ เนื้อหาของเอ่อวันนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับการผันตัวㅎที่ไม่เป็นไปตามกฎ ก็ไม่ยากใช่ไหมคะ อาจจะฟังดูยุ่งยากหน่อย แต่ว่าถ้าใช้บ่อยๆเนี่ยก็จำได้ไม่ยากเลยค่ะ จำไปทบทวนแล้วก็เอาไปใช้กันดูนะคะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ